ครับ สวัสดีครับ ผมชัยณรงค์ครับ วันนี้ผมว่าจะออกไปลองขับแท็กซี่ดู ว่าจะมีคนไหมวันนี้ วันนี้เป็นวันเคอร์ฟิววันวันที่สองหรือเปล่าฮะ เคอร์ฟิวสามทุ่มถึงตีสี่ แต่ก็เหมือนแบบ เหมือนคนมัน ไม่ได้ออกไปทำงานเลยฮะ เหมือน ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรทำนองนั้น แต่ก่อนจะออกไปขับก็ต้องมีนี่ครับ แอลกอฮอล์ต้องพกแอลกอฮอล์ แล้วก็ พกแมสนะแมสปิดจมูก ปิดปาก ป้องกันป้องกันไว้ก่อนนะตอนนี้ช่วงนี้ มันเหมือนแบบ ต่างคนต่างป้องกันตัวเองนะครับ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองหน่อยครับ เดี๋ยวลองดูฮะ แต่ ผมจะไม่ถ่าย ผู้โดยสารนะครับ แต่ผมจะถ่ายเป็นช่วงๆไป ว่าช่วงไหนช่วงไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ย อืมช่วงไหนถ่ายได้ก็จะถ่าย ก็ เพิ่งลองหัดทำนะฮะ ก็ ลองทำดู ตอนนี้ผมอยู่อนุสาวรีย์ครับ ตอนนี้ฝนตก ก็ ตกแห้งเติบแล้วล่ะ นี่ก็เบาๆจังหน่อยแล้ว ถือว่าตกทั่วกรุงเทพอยู่ครับ ช่วงนี้ นี่ตอนนี้ผมอยู่อนุสาวรีย์นี่ ก็ตกแห้งเติบอยู่ ฟ้าก็ฮ้องคึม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 อยู่ พอดีรถติดไฟแดงพอดีก็เลยถ่าย ถ่ายให้เบิ่ง ว่ากรุงเทพเป็นจั่งใดช่วงนี้ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ BTS หมอชิต อยู่บางนี้ฝนก็ตกคือกันครับฝนตกบ่หยุดเลย ตกแห้งเติบ ฝนตกบ่หยุดเลยครับ หาผู้โดยสารก็ลำบากอีหลีมื้อนี้ แท็กซี่ก็จอดเต็มกันอยู่ ครับ ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศป้ายรถเมล์ครับบางคนยืนรอรถเมล์ก็มาห้องมาแห้ง บ่ใครมีคน คนก็บ่ใครออกจากบ้าน รถเมล์มาก็ว่างแต่ละคันเลยครับ บ่ใครมีคนหรอก ตอนนี้ก็ทุ่มทุ่มสิบสองนาทีแล้ว ตอนนี้ก็ ถนนนี่โล่งเลยครับมัน สมกับว่าเคอร์ฟิวอยู่ดอก ช่วงนี้หนัก หนักถึงฝนหนักถึงโควิด <laughs> ถ่ายเนี่ยผมก็ถ่ายอยู่ในรถเลยครับผมบ่ได้ลงไปย่างถ่ายเลย เดี๋ยวไป เที่ยวนาเดี๋ยวสิย่างถ่ายให้เบิ่ง ว่ามันโล่งส่ำใด อืมรถเมล์มา ทั้งรถเมล์ทั้งรถตู้ทั้งรถแท็กซี่แหละครับ จอดอยู่นี่ก็ต่อท้ายรถตู้เขา เบิดทางไปคือกันแหละ วนวนหาก็บ่ได้คนจอดอยู่ ใกล้ๆป้ายรถเมล์นี่แหละหามีคนยางมาขึ้นฝนมันตก ตรงนี้ครับถนนนี่โล่งเลย คนบ่มีอีหลี เคอร์ฟิวฮะ เดี๋ยวสองทุ่มห้างก็ปิดแล้วมั้ง ฝนก็ยังลิ่นลิ่นอยู่ โอ้ อยู่หาตังทางไหนเนาะ ยังจะได้คนเนาะ นี่ตอนนี้ผมแล่นอยู่ถนนจรัญเนี่ยฮะ ลงอุโมงค์บางพลัดแล้วครับเนี่ย พอดีจะไปรถเมล์บางหันใดคนมาพระรามเจ็ดพอดีก็ได้แล่นย้อนกลับมา แล้วหากินแถวพาต้านี่แหละครับ เงียบครับ คนนะ เบิดเลยล่ะทางทำมาหากินแล้ว Taxi จอดอย่างเดียวแล้วครับแบบนี้ มึงส่ง หากินยากวันนี้ นี่แล่นมากก็ได้แล้วละ สามร้อยแล้วล่ะ เบิ่งขับไปฮอดสองทุ่มครึ่งนี่จะได้พ่อห้าร้อยบ่ ยังเบิ่งกันครับ ตอนตอนเข้าบ้านพุ่นละเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งว่า ครับได้จักบาท ออกมาตั้งแต่สี่โมง ตอนนี้ก็ฮอดบ้าน เรียบร้อยแล้วครับ ก็เข้ามาสามทุ่มพอดี มาเบิ่งกันว่า ไปแล่นได้ จักร้อย นี่มานับเบิ่งครับ ได้จักร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ได้ห้าร้อยพอดีเลยครับ ห้าร้อย สาม สี่ห้าหกร้อย ได้หกร้อย ได้หกร้อยพอดีเลยครับ แต่มีเศษอยู่หน่อยหนึ่งเศษ เงิน เงินทุนเจ้าของแหละอันนี้ ก็ได้หกร้อยพอดี หกร้อยเนี่ยยังบ่ทันได้หักค่าแก๊สเด้อหกร้อย หักค่าแก๊สออกไปก็สิประมาณสองร้อยก็สิ ก็สิได้อยู่ สี่ร้อย ก็ออกไปตั้งแต่สี่โมงแลง เข้ามาสามทุ่มเป๊ะพอดีเลย ขอบคุณครับ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ